เมืองราชบุรีสีแห่งเมืองเลื่องลือกันไกล ตลาดน้ำดำเนินของไทยเกรียงไกรไปทั่วโลกา อีกทั้งเขาวังถ้ำเขาบินเชิดหน้าชูตาข้างข่าวหมื่นล้านลานตาช่างพาหน้าอัศจรรย์
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสวนผึ้งในสังกัดสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดราชบุรี บริหารงานโดยนายบุญรอดสุขพลอย ผู้จัดการสาขาสวนผึ้ง มีพนักงานผู้ช่วยพนักงานและลูกจ้างรวมทั้งสิ้น 20 คน ตั้งอยู่เลขที่ 99/11 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี มีระบบการขนส่งสาธารณะเข้าถึงธนาคารได้ง่าย สำหรับลูกค้าที่ใช้รถยนต์ส่วนตัว ธนาคารได้จัดสถานที่จอดรถไว้อย่างเพียงพอ สะดวกและปลอดภัย ธ.ก.ส.สาขาสวนผึ้ง เปิดให้บริการทางการเงิน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 15:30 น.และเปิดให้บริการทางด้านสินเชื่อตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง ธนาคารแจ้งช่องทางการติดต่อกับพนักงานไว้ที่หน้าโต๊ะทำงานของพนักงานทุกคน และสามารถติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน LINE กลุ่มลูกค้า พร้อมจัดทำและติดตั้งป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการในจุดที่สังเกตง่าย มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ให้เข้าถึงการบริการได้สะดวก โดยให้บริการบริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร และจัดให้มีพื้นที่อำนวยความสะดวกได้แก่ พื้นที่สำหรับจอดรถ ทางลาดสำหรับรถเข็น พื้นที่พักคอย ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือ ทั้งในห้องน้ำและบริเวณประตูหน้าสำนักงาน มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ เช่น ป้ายขั้นตอนการใช้บริการ ป้ายการทำธุรกรรมฝากถอน ชำระหนี้ มีขนาดพื้นที่ใช้งานที่สะดวกต่อการเอื้อมจับ และออกแบบจัดวางเอกสาร ให้สามารถบริการได้อย่างรวดเร็ว ธ.ก.ส.สาขาสวนผึ้ง ได้ติดตั้งป้ายเตือนในจุดอันตรายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น ทางต่างระดับ จุดติดตั้งสายไฟแรงสูง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้มาใช้บริการ มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีพื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อนภายนอกสำนักงาน และได้มีการติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ เพื่อการประหยัดพลังงานไฟฟ้า และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเพิ่มศักยภาพในการลดการใช้ทรัพยากร ลดการปล่อยมลภาวะ ลดของเสีย เพื่อให้เกิดประสิทธิผลด้านอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดเป็นสำนักงานสีเขียวอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ และความพร้อมของทรัพยากรที่มี โดยมีเก้าอี้พักคอย จุดให้บริการน้ำดื่ม จุดให้บริการอินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์เคลื่อนที่ รถเข็นสำหรับผู้พิการ พื้นที่สีเขียวสำหรับการพักผ่อนภายนอกสำนักงาน มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม ด้วยเครื่องกดบัตรคิวอัตโนมัติ ซึ่งจะมีพนักงานประจำเครื่องกดบัตรคิว และจ่ายคิวให้กับลูกค้าที่ทำธุรกรรมกับธนาคาร มีจุดแรกรับในการอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้านหน้าสาขา เพื่อคัดกรองผู้มารับบริการ โดยมีพนักงานให้คำแนะนำการให้บริการ การกรอกเอกสารต่างๆ เพื่อลดระยะเวลาในการรอคอย จุดบริการแรกรับด้วย มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ธกส.สาขาสวนผึ้ง ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ 100% ธนาคารนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาระบบการให้บริการ เพิ่มช่องทางการบริการแบบออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน และขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile และ Line Official BAAC Family เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเน้นความสะดวกและรวดเร็ว บัดนี้ ธกส.สาขาสวนผึ้ง พร้อมแล้วที่จะรักษามาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกเพื่อบริการประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย
ช่างพานาอัศจรรย์ เมืองราชบุรีมีตำนานกล่าวขานกันมาคนงามบ้านโป่งนั้นนาใครมา